ช่วงต่อไปพระอาจารย์จะพากราบ
พร้อมกันเด้อ
ไหว้พระเนื่องในวันกราบนมัสการ
อิมินาสกาเร
วัน
นะ
มาฆบูชานะจ๊ะอนุโมทนาสาธุกราบด้วยกันจ้ะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
กราบนมัสการด้วยกันเด้อจ้าเพิ่นสิพากราบนมัสการเนื่องในวันมาฆบูชาจ้ะ
อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ว่าตามอาตมาเด้อวันนี้ อัสยัง มาคะปุณามี สัมปัตตา มาคะ นักขัตเตนะ ปุณณจันโท ยุตโต ยัตถะ ตถาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ จตุรังคิเก สาวกา สันนิปาเต โอวาทะปฏิโมกขัง อุทิสี คทาหิ อัฏฐเตระสานิ สัพเพ สังเงวะ ขีนาสลานัง สัพเพเต เอหิภิกขุกา สัพเพเต อานามันเตตาวะ ภควโต สันติกัง อาคตา เวรุวันเน กลันทา วานิเป มาคะปุณณมิยัง อาภิปูสยามะ สาธุโนพันเต ภควา สาวกสังโฆ สุจีลา ปารินิพุโต อุเนหิ ทละมาโน อิเม สักกาเล ทุกขตะปันนา กาลภูเต ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่ ท่านผู้เจริญ วันนี้ เป็นวัน มาฆปุณณมี เดือนสามเพ็ญ พระจันทร์เต็มดวง อันประกอบไปด้วย มาฆฤกษ์ ตรงกับวัน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพวกเราทั้งหลาย ได้ทรงแสดง โอวาทปฏิโมกข์ ในที่ประชุมสงฆ์ อันพร้อมไปด้วย องค์สี่ประการ ซึ่งมีพระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์ ล้วนแต่เป็น พระขีณาสพ อุปสมบท ด้วยเอหิภิกขุ อุปสัมปทา บ่มีผู้ใดเอิ้นมาประชุม ในสำนัก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า อยู่ที่วัดเวฬุวนาราม เวลา ตะวันบ่าย ในวันมาฆะ ปุณณามี องค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรง ทำวิสุทธิ อุโบสถ ทรงแสดง โอวาทปฏิโมกข์ ขึ้นในที่ประชุมสงฆ์นั้น การประชุมสงฆ์สาวก อันพร้อมไปด้วย องค์สี ของพระผู้มีพระภาคเจ้า แห่งเฮาทั้งหลาย ได้มี ครั้งเดียวเท่านั้น พระภิกขุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์ ล้วนแต่เป็น พระขีณาสพ ทางนั้น ณโอกาสวันนี้ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ได้มาประจวบ ในวันขปุณณามี ในวันนี้แล้ว ซึ่งค่าย กับวัน จาตุรงคสันนิบาต พวกข้าน้อย มาระลึกถึง พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น แม่นว่า พระองค์ จะปรินิพพาน นานไปแล้วก็ตาม พวกข้าน้อยทั้งหลาย จะขอเคารพบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า และพระสงฆ์ สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์ ด้วยเครื่องสักการะ อันมีดอกไม้ธูปเทียน อยู่ในสถานที่นี้ ซึ่งเป็นพยาน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าแด่ พระองค์ผู้เจริญ ขออาราธนานิมนต์ พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวก แม่นว่า พระองค์จะปรินิพพาน นานมาแล้วก็ดี ยังเหลืออยู่ แต่พระคุณทั้งหลาย ขอพระองค์จงฮับ ซึ่งเครื่องสักการะ บูชาทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อให้เป็นประโยชน์ เพื่อให้เกิดความสุข เพื่อให้เกิดความเจริญ แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ กาสวันทา มิภันเต เจ ติยังสัพพังสัพพทา เน สุปฏิทิตังสา ริริกตาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสกลังสัทธาวจสามนัสสาเทววันทาเม ตถาคเตสยาเน อาสาเน ทาเน จาปิสัพพทา กาสวันทา มิพัน สัพพังอปาลาทังกมัตถเม พันเตมยากตังปุญญังสา อนุโม ทิตาพังสา มินากตังปุญญัง หังทา ตาพังสาธุ สาธุ สา ธุ อนุโมทา มิ
จ้าพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นในการกราบนมัสการวัน กราบสำเร็จเสร็จสิ้นใน วันกราบนมัสการวันอ่า วัน มาฆบูชาไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะอนุโมทนาสาธุนำกันให้ได้บุญหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสุผู้สุท่านจ้ะบุญรักษาพระคุ้มครองพระเจ้าอวยพรค่ะ ต่อไปสิ ต่อคลิปต่อไปเนาะกราบขอบพระคุณนำคลิปนี้เนาะคลิปต่อไปสิเว้าถึงการถวาย เครื่องใส่บาตรจ้ะสาธุสาธุบุญรักษาเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Phetsamon TV จ้า